มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเป็นครอบครัวที่มีฐานะทางบ้านขาดแคลน มีพ่อ แม่ และเขียด เขียดนั้นเป็นลูกสาวคนเดียวที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมาก ในทุกๆวันเธอชอบมาขอเงินพ่อแม่เพื่อไปโรงเรียนทีละมากๆ ถึงแม้แม่จะไม่มีเงิน แต่ก็จะพยายามหามาให้ลูกเพื่อไปเรียนในทุกๆวัน แต่เขียดนั้นกลับชอบไปคุยโวโอ้อวดกับเพื่อนๆ ว่าตัวเองมีฐานะร่ำรวย และโกหกเพื่อนๆว่าตัวเองชื่อแอนนี่
แม่ขอเงินไปโรงเรียนแม่
จักบาทละลูก
จะพันหาจ้า
โอ้ยแม่คือบ่มีเงินแท้ล่ะเฒ่าจะมีบ่ โอ้ยแม่มีหาลอยได้บ่
โอ้ยแม่พันหาแม่ มันบ่พ่อแม่
เอา เอาเบิดเนื้อเบิดโตแม่ก็มีส่ำนี้ล่ะลูก
เอาก็ได้ ขอเธอหนาเธอหลังให้มันได้เด้อแม่
ไปไปไปโรงเรียน
อ้าวแอนนี่นี่แก คิดถึงจังเลย
โอ้ยฉันก็คิดถึงเธอแกมากเลย
นี่แกวันนี้ฉันจะมารับแกไปโรงเรียนน่ะ
โอ้ยดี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 
โอ้ย
เอาเอาอะไรอวดมันซิเอาอะไรอวดมันซิแอนนี่
วันนี้ฉันซื้อไอโฟนมาใหม่ด้วยนะแกรุ่นล่าสุด ของแกน่ะของแกน่ะใช่กับของฉันของฉันน่ะ ไอโฟน เอ็กซ์ ห้า
ใช่
เธอมีหรือยัง
ของของเธอละแอนนี่ของเธออยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวฉันให้เงินประทวนข้าวของพ่อแม่ฉันออกก่อนแล้วกันนะ
แลดูจนนะเธอ แต่บ้านว่างๆอืม
ฉันรวยที่สุดไง ในหมู่บ้านนี้ฉันรวยที่สุดอ่ะ
เออว่างๆให้ฉันมาเล่นบ้านแกบางดี
อ๋อว่างๆแล้วกันนะ
เอองั้นไปโรงเรียนไปเลย
มาไปโรงเรียนเร็วๆ ไปเลย
เช้าวันหนึ่ง ลูกสาวก็ได้เดินมาหาแล้วก็บอกว่าจะเอาเงินแต่แม่ไม่มี
อีพ่ออีแม่ หลาขอเงินแน่
จะเอาเงินไปหยังล่ะลูกจักบาทล่ะ
จึงถูกลูกสาวดุด่า
จักสองสามหมื่นนี่ล่ะแม่บ่หลายดอก
โอ้ยตั้งสองสามหมื่นแม่สิเอาเงินมาแต่ไสล่ะ
โอ้ยแม่หลาอยากได้แม่ให้หลาหามาให้หลาซะ
เราสิเอาเงินไปหยังล่ะตั้งสองสามหมื่น
อยากได้ไอฟอกไอโฟนนี่ล่ะแม่
ไอฟอก ไอโฟน นี่มันคืออิหยังล่ะ
โอ้ยแม่บ่ต้องฮู้ดอกหลาสิซื้อมาให้แม่เบิ่งดอก
โอ้ยแม่บ่มีเงินเฮ็ดจั่งใดล่ะลูกแม่สิหามาแต่ไส
แม่ต้องหามาให้หลายได้หลายอยากได้หมูมีเบิดละแม่แม่ไอฟอกไอโฟนเขาพากันใส่ยาวๆลูกบ่มีผู้เดียวลูกอยากอายคนแม่แม่
โอ้แม่ก็บ่มีเงินนี่ล่ะถ้าเงินประทวนแม่ออกก่อนบ่ได้บ่ลูก
โอ้ยแม่หมูเขาใส่เป็นปีเป็นชาติแล้ว ลูกว่าทั้งละได้นะหมูแม่แม่แม่ต้องหามาให้ลูกให้มันได้เด้อ
ถึงแม่จะไม่มีเงินอย่างไร
บ่มีเงินให้ลูกแท้ลูกคือขอเงินหลายแท้
แต่ก็พยายามหาเงินมาให้ลูก เธอจึงได้ไปกู้ยืมเงินจากเจ๊ดอกท้อ
เฮาก็บ่มีเฮาก็สิไปยืมตั่วเฒ่า
ซึ่งเป็นเจ้าแม่เงินกู้ที่โหดที่สุดในละแวกนั้น
ยืมไสล่ะเฮาทีนี้ โอ้ยคุณนายดอกท้อนั่นเด้เฮาก็ต้องไปยืมเพิ่นตั่วเฮาไปบ่ปะเฮาไปซั้นพาลูก
เล็บงามผมไปเฮ็ดเล็บมาใหม่
อุ้ยงามงามงามอันนี้งามงามคุณน่ะ
อันนี้ น้ำทองน้ำดีอย่างคัก
คุณน่ะงามบอคุณน่ะงาม
ป้าไหนค่ะมาอย่างเนาะค่ะมือนี่
โอ้ยว่าสิมายืมคุณยืมเงินคุณนายนี่ล่ะค่ะ
เอาเท่าไรล่ะค่ะ
เอาสามหมื่นค่ะ
แล้วราคาที่ให้ที่หน้าคือพอเห็นมีมา
โอ้ยบ่มีแล้วเนาะค่ะ
ค่ะว่ามีมากกับสิคิดแพงจังหน่อยได้ค่ะ
คิดจักบาทเนาะค่ะ
ร้อยละสี่สิบ ชมชอบจัดการ
ค่ะคุณนายดอก
ดอกทอดจ้า
อ๋อลืมไป เอาสามหมื่นคูณหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หารหนึ่งร้อยคูณสี่สิบบวกแสนแปด ได้ร้อยละสี่สิบค่ะ
ป๊าดคือแพงแท้ล่ะค่ะคุณนาย
เสี่ยวบ่ล่ะค่ะ
ก็สิได้เอาตัวค่ะ
นิยมกระเป๋าเงินมา ข้าวไปแล้วก็เอามาคืนนะค่ะบ่แม่นว่าบ่คืนหายไปหายจอมขนาดก็สิได้ตามท่วงตามเทิงเด้อค่ะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะ นี่ค่ะเส้นซื้อตรงนี้กับพ่อค่ะ ถ้าเริ่มตั้งแต่มื้อนะคะต้องใส่นี่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะมีลายเส้นแล้วนะ ถึงสิบ่มีใบให้ใบหน้าแต่ก็เอาไปฟ้องศาลได้เด้อจ้า
ค่ะ
บัตรธุระ
ค่
คุณนาย
แล้วนะคะ
ะ
ค่ะ
ค่ะขณะฉันก็ไปทางอื่นต่อกันค่ะ ธุระฉันหลาย
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนาย
จ้าไป เฝ้าเมื่อไปหิเมื่อไปแม่ ไป
สูสูกวนบ่
เขาไปหลอกเอาเงินอีแอนนี่ปะ
กูว่าอยู่อีนี่มันอวดร่ำอวดรวยดีคัก
นี่ อืม
เงินประทวนเขาแม่ก็มี
อืมแมนแมนแมน เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปตัวมันได้สุแอนนี่
อะไรเหรอ
เออคือว่าเราวันนี้เรามีกิจกรรมเล็กๆให้แกทำอ่ะแกจะทำเปล่าอ่ะ
กิจกรรมอะไรเหรอ
ไม่ไม่ยากหรอกเนอะแกเนอะอืม
อืมไม่ยาก แกต้องมาดูก่อนนะแอนนี่
เออมันมันเหมาะกับคนที่มีตังค์อ่ะแกก็น่าจะสนนะ
น่าสนุกนะ
เอองั้นก็ไปเลยไหมไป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 
เฮ้ยไปสิไปสิ
สวัสดีค่ะเ
สวัสดีจ้ะเจ สวัสดี
สวัสดี
จ
ค่ะ
จ้า ไปจังไหนมาจังไหนนะคะคุณลูก
โอ้
มื่อนี่มามาหามาหาเงินได้ค่ะแม่มื่อนี่
อ่ะนั่งลงค่ะนั่งลง
มีเพื่อนไหมเดี๋ยวค่ะแม่ค่ะ
โอ้เลิ
เงินเยอะค่ะสิบอก
ศ
ขา
เป๊ะเวอ
ให้
ขาเต็มบ่คะนี่
ร์ มาเต็มค่ะ
เต็มวะ
แอนนี่มาแม่แอนนี่
แม่รับได้หลายขาค่ะ
อืม
อันนี้นั่งก่อน
เล่นยังก็ค่ะแม่มื้อนี้ค่ะ
ฮะ
เล่นยังค่ะ
แม่เล็ดปอกเด้ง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 จ้า
โอ้ ยตายแล้ว
ขาละร้อยสองขาเด้อค่ะแม่
ขาละร้อยบาทจะเอามา
จ้าสองขาจ้า
ทุ่มทุนสร้างจ้า
ขาหนึ่งจ้า
จักบาทดีมั้งจักบาท
เล่น
เพื่อนแกเท่าไหร่อ่ะ
เขาเล่นยังไงเหรอ
เออแกลงไปเลยห้าร้อยเลยแกอันนี้ขาเดียวนะ
อืม
อุ้ย
แจกไหมคะ
เอาตัดค่ะ ตัดค่ะ
อะค่ะ
นั่นเหรอค่ะ จะขาคะนี่ แม่ก็ลืมนับ
ขายหนึ่งจ้า เอาให้อีเมลน้ำในน่ะ
อืมจองแล้วค่ะ
จะเมื่อให้ไพ่เป็นบ่ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
อืมเป็นอยู่ค่ะ
อ๋อ โกงเป็นอยู่บ่ค่ะจะเมื่อ
เป็นค่ะ โอ้ย
ป้าไอ้
โอ
ว่าเป็นจ้า
นี่แก้ก็ดูนะแอนนี่นี่เนี่ย
จักใบก็จ้านี่เรียนจักใบก็
เฮ้ยแกลุ้นหน่อยสิแกลุ้น
สองใบเด้อจ้า
หงายเลยบ่จ้า
แก
อ่ะไงเลยค่ะ
อาจ้าสองแต้มจ้า
สอง ดีใจ เผื่อจะมือแต้มหนึ่งแก
สองแต้มเด้ง
แก
กินให้มันได้จ้าเจ้ามือ
เอาไงไงไงเด้งด้วยนะคะสองแต้ม
ฉันได้ใช่ไหมอ่ะ
โอ้ย
เออ
กินจ้า กินจ้า กินจ้า
อ้าวทำไมจะกินน่ะ
เปิดเลยจ้าเจ้ามือ
อืม จะเมื่อเจ็บแต้มจ้า อันนี้ก็กินเด้อค่ะ อันนี้ชนค่ะชน
อุ้ยแอนนี่ แกแพ้
โอ้
โอ้อันนี้อันนี้วัดว่ากับอันนี้เลยเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเออ
จ้า อันนี้ก็วัดว่ากับอันนี้เลยเด้อจ้า
เอาไปเป็นอย่างนะค่ะเป็นอย่างเอาไปเลยค่ะเอาไป
กินตามเงินจ้า
เอามาค่ะ เอามาเงิน
อะไรวะ
โอ้ยรับทรัพย์
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้า
เอาเก็บไว้ให้ฉันสิ หนังป่า ป่า มาเก็บเงินเดี๋ยวนี้ โอ้
โอ้ยสแมนนี่ขาดีนะ
เป็นลูกน้องภาษาหยัง เอาลงมาจ้ะลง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 
แอนนี่เธอก็ลงเข้าไปเท่าตัวเลยสิแอนนี่
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูอีกก่อนอ๋อ
อืม
เฮ้ยแกมีเงิน
ไม่เป็นไรไม่
แกมีเงินเหลือเหรอวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรลงไปเลย
อ้าว
ตาหน้าสงสัยจะได้อะดิ
เออแม่แกรวยเนาะแกไม่ต้อง
เหมือนเดิมเจ้
คิดมากหรอก
คือเกา
เหมือนเดิมจ้า
เออแกเล่นตาลาซาวเหรอ
คือเก้าบอก
จ้า
อาจารย์ตาด
ตาจ้า
เอองั้นก็ดีแล้วแหละ
โดนคะแนน
เฮ้ยพันนี้พันหนึ่งแล้วนะเว้ย ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยอันนี้เองอ่ะ
อันนี้ของอี
อ่ะเปิดเลยจ้า
จ้า
เปิดเลยจ้า
เป่าด้วยจ้าแม่
ปอกเก้าเด้งค่ะ
เด้งพูดสิว มาเด้งจ้าคุณลูก
อ๋อเหรอคะ
อย่ามาโกงแม่จ้าเอาคุณแม่เจ๊เครื่องนะจ้า
เสียค่ะ
บ่เสีย
เสียนะ
แม่อะไรเงินด้วยจ้า เอามาเอามาเงินน่ะ
แต่มันแกไม่เด้งแกก็เลยเสียไงแกถ้ามันเด้งแกจะได้ไง
จะมือได้แต้มนะจ้าจะมือได้จ้า นั่งปกติ
อันเลิศกูว่าเป๊ะเวอร์เอ้ยสวยเข้ามาถ่ายรูปมาถ่ายรูปรูปรูป เฮ้ยอีหยังนั่น คือบอ
ผู้ใด เฮ้ยมึงว่าเมียนอยู่บ่
เมียนอุ้ยเมียนคักๆนี่
กูว่าเมียน อุ้ยอีแอนนี่ได้นั่นสู
เออเมียน คนแบบนี้กูบ่คบเด้อ
ไอ้ที่กูบ่คบไป
กูไปกันเด้อ
นี่
พอเขียดมาถึงโรงเรียนก็ได้นั่งรอเพื่อนๆอยู่หน้าห้อง พอเพื่อนๆเดินมาถึงแล้ว เขียดก็โดนเพื่อนๆต่อว่า เนื่องจาก เพื่อนรู้ฐานะที่แท้จริงของเขาแล้ว
เอ้าเธอมาแล้วเหรอ จะไปไหนกันอะ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะแอนนี่
ความจริงอะไรเหรอ
ความจริงที่พวกเธอโกหกเราไง
ใช่ เรื่องอะไรกันอะ
ที่เธอบอกว่าเธอรวยไงแอนนี่
ใช่
พวกเธอรู้ได้ยังไงอะ
ทำไมเธอเป็นคนโกหกอย่างนี้แอนนี่
ฉันขอโทษ
ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราเลยนะ
ใช่พวกเราเลิกคบเธอแล้วเธอจน ถ้ากลับถ้ากลับบ้านไปหาแม่เธอเถอะฉันไม่อยากคบกับคนจนนะเนอะ
ใช่
พวกเธออย่าทิ้งฉันนะฉันขอโทษ
แล้วทำไมเธอไม่ยอมรับความจริงแต่ที่แรกอะแอนนี่
ก็ฉันกลัวว่าฉันจะเข้าพวกเธอไม่ได้นี่ เธอ ฉันขออยู่ร่วมกลุ่มด้วยได้ไหมอ่ะอย่าทิ้งฉันนะ
เธอโกหกพวกฉัน
ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเรา แอนนี่ลูซี่ปูปี้ เลิกคบ
ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจ วุ่นวาย ยังทำให้คิดถึงบ้านเราจากมาตั้งนาน
จากเหตุการณ์นั้นทำให้เขียดสำนึกผิด และเดินร้องไห้มาหาแม่ด้วยความเสียใจ และขอโทษในทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทำลงไป
แม่
เออลูก แม่มีเงินให้ลูกแล้วเด้อนี่
บ่เอาละแม่ หนูขอโทษหนูบ่เอาแล้วหมู่บ่คบกันูแล้วลูก
เป็นหยังล่ะล ก เอาเป็นหยังเขาคือบ่คบล่ะลูก
เพราะว่าลูกจน ลูกขอโทษ
เอา
ลูกเชื่อหมู่มาหลาย ลูกขอโทษ ลูกน่าสิเชื่อแม่
บ่เป็นหยังล่ะลูก มันผิดพลาดกันได้ แม่ก็ให้อภัยลูกได้เสมอล่ะ
แม่ ลูกขอโทษ ลูกขอโทษ
บ่ บ่เป็นหยังดอกลูก บัดนี้ก็หัดไปตั้งใจเรียนคือเก่าก็อย่าเชื่อหมู่หลายก็คบหมู่ทางที่มันดี
จากละครสั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอยู่อย่างประมาณตัว และยอมรับภูมิหลังของตน เพื่อไม่ให้เป็นที่เดือดเนื้อร้อนใจแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
อันพระคุณแม่นับขนาเกินกว่า อยากหาไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า